สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทาง Facebook และก็ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่วัดหลุมนะครับ หรือวัดมหาชัยชุมพลนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย มีอุโบสถหลังใหม่ทรงจัตุรัส วัดหลุมเคยเป็นที่ตั้งทัพของพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อครั้งพระเจ้าตากสินยกทัพมากับกองทหารกล้าห้าร้อยนายตีฝ่ายพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา และมีศาลเจ้าพ่อตากสินอยู่หน้าโบสถ์ผู้คนเข้ามากราบไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสาย แต่เดิมบริเวณที่ตั้งวัดหลุม มหาชัยชุมพลมีวัดตั้งอยู่ใกล้เคียงกันสองแห่งคือวัดหลุมและก็วัดเนิน เพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านเข้ามาอยากจะเข้ามาไหว้สักการะขอพรก็สามารถเข้ามาได้ วัดหลุมอยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทหนึ่งกิโลเมตร เข้าซอยตากสินมหาราช วัดจะอยู่ทางซ้ายมือ ถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมเข้ามาสักการะนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ จะไปวัดไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม